สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Blox Fruits นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะพาน้องๆทุกคนนะครับผมไปดึงดาบเอ็นมานะครับผมดึงดาบเอ็นมามาจากมือโซโลเหรอไม่ใช่นะครับมันเป็นดาบเอ็นมาที่ถูกปักอยู่ในน้ำตกแห่งหนึ่งนะครับผมที่เกาะของเอ่อโบอาแฮนคอกนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปดึงกันนะครับผมวิธีการดึงดาบเนี้ยคือเราต้องตี elite boss นะครับผมเป็น elite อะ elite monster นะครับผมสามสิบตัวนะครับผมเพื่อจะได้ดึงดาบอันนี้มานะซึ่งถือว่านานมากนะเพราะว่ามันจะค่อยๆเกิดทุกๆสิบนาทีแล้วจุดเกิดมันจะค่อนข้างจะหลากหลายนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะพาเราไปดึงกันตอนนี้พี่ก็ยังตีไม่ครบหรอกตีไปได้ประมาณสักครึ่งนึงเดี๋ยวพี่จะตีอีกครึ่งนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่จะมาดึงให้ทุกคนดูว่ามันจะดึงอะไรยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปดูจุดเสกอะไรต่างๆนะผมเดี๋ยวเรามาสุ่มผลเปิดคลิปกันแบบขำๆนิดนึงนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้สุ่มผลมาสักพักแล้วครับตอนนี้พี่ก็เลเวลสองพันแปดสิบเก้าแล้วนะครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นพี่ก็จะเลเวลตันแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ตอนนี้พี่แบบพี่ต้องการเลเวลตันมากเลยน้องๆ <laughs> พูดจากใจเลยนะครับผมสุ่มไปเลยครับโอ้โหเป็นไงครับผม smoke fruit ครับผม พี่มีวะพี่รู้สึกพี่จะเอาลงลงดันไปแล้วนะใช่ปะโอเคจะเก็บไว้ลงดันนะผมโอเคไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าจุดดึงดาบอยู่ตรงไหนและที่เสกอ่ะอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวไปกันเลยครับมาครับตอนนี้เราจะพามาดูจุดเรียกนะครับผมเรียกเจ้าบอสเอ่อบอส elite ไม่ใช่เรียกว่าบอสสิเป็น elite monster นะผมเป็น monster ที่เก่งกว่า monster ทั่วไปนะเราจะพามาดูว่าเรียกตรงไหนนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะเอ่อเกาะปราสาทนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูนะครับผมเจ้าตัวที่เรียกครับผมให้มาที่เป็นตรงกลางก่อนนะครับผมที่มันเป็นแบบว่าเนี่ยต้นไม้เยอะๆมีกล่องอยู่นะครับผมเนี่ยมีกล่องอยู่นะครับผมให้มาตรงนี้นะผมแล้วเราจะเห็น เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งขาวๆเนี่ยเป็นแมว Elite hunter มันเรียกว่า Elite hunter นะให้เราคุยครับผมทุกๆสิบนาทีนะมันจะเกิดนะครับผมก็คุยไปนะผมตอนนี้ยังไม่เกิดนะสิบนาทีเกิดคือคือเนี่ยพี่เข้ามาตอนสี่ทุ่มนะผมสี่ทุ่มใช่ไหมสี่ทุ่มสิบนาทีเนี่ยก็จะเรียกได้แล้วนะครับผมตอนนี้มันเป็นเวลาสี่ทุ่มหกนาทีนะผมยังเรียกไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องรออีกสี่นาทีนะผมเพื่อจะเรียกนะแต่ระหว่างที่เรารอเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆเขาไปดูว่าจุดที่ดึงดาบอะอยู่ตรงไหนนะครับผมเพราะว่าตีถึงจุดแล้วเราต้องไปตรงนี้นะผมน้องๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมแต่พี่รู้เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูกันครับเดี๋ยวไปกันเลยครับมาครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะโบอาแฮนค็อกแล้วครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าปราสาทนะครับของเขานะผมปราสาทนะทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมให้น้องๆนะมาตรงน้ำตกนะครับผมน้ำตกที่เกาะนะครับผมมันมีอยู่น้ำตกเดียวนะครับผมก็คือน้ำเนี่ยน้ำที่ไหลอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะผมมาเราก็มาที่น้ำตกนี้นะผมเนี่ยเราก็ลงมานะผมลงมาแบบว่าปึ่มๆข้างล่างนะผมน้องๆมันจะพุ่งทะลุเข้าไปได้เลยเดี๋ยวพี่พาเข้าไปจะอยู่ตรงประมาณล่างๆเนี่ยมั้งที่เราจะเข้าไปได้อุ้ยนี่นะผมเราก็เข้ามานะผมที่แห่งนี้นะผมโอเคเดี๋ยวพี่นะผมจะไปดึงดาบไปดึงดาบไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะไปตี elite ให้ครบสามสิบตัวก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่นะครับผมจะพาไปดูว่าวิธีการดึงดาบมันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะผมแต่ตอนนี้พี่ขอไปดึงก่อนนะ เอ่อเดี๋ยวพี่จะพาดูว่าตอนนี้ความคืบหน้าพี่เท่าไหร่แล้วพี่จะบอกก่อนนะครับว่าความคืบหน้านะน้องๆไม่จำเป็นต้องแบบว่าอยู่ในเซิร์ฟแล้วตีให้ครบสามสิบตัวก็ได้นะคือน้องๆสามารถแบบว่าตีแล้วก็ออกไปแล้วกลับมาตีได้เรื่อยๆนะครับน้องๆแต่ว่าถ้าน้องๆตีเซิร์ฟธรรมดามันก็จะยากหน่อยนะเพราะว่ามันจะมีคนเสกเรื่อยนะน้องๆอาจจะต้องมีเซิร์ฟ วี ไอ พี เพื่อความง่ายนะครับผมแต่ว่าเผื่อไว้ว่าใครอยากจะตีนะเซิร์ฟนั้นยังไม่มีคนตีก็เดี๋ยวไปตีกันได้นะผมไปเดี๋ยวพี่พาไปดูความคืบหน้าของพี่นะครับมาตอนนี้พี่ก็มาอยู่หน้าเจ้า Elite hunter นะครับผมก็ความคืบหน้าก็กดดูตรงนี้เลยนะผมความคืบหน้านะก็จะบอกว่าเราตีไปกี่ตัวแล้วครับตอนนี้พี่ตีไปสิบห้าตัวแล้วนะที่พี่ตีไปพี่ก็ขาดอีกสิบห้าตัวนะครับผมถ้าทุกๆสิบนาทีพี่ก็จะเหลือมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีในการตีนะครับตอนนี้สี่โมงสี่โมงไม่ใช่ตอนนี้สี่ทุ่มเก้านาทีแล้วนะครับผมเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นพี่ก็จะเสกเจ้า Elite Boss ได้แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพี่เสกแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปตามหาแล้วตีดูว่าจะเป็นยังไงครับ มาครับตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาในการตีแล้วนะผมสี่ทุ่มสิบนาทีเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวพี่จะลองกดดูนะมันสามสิบวิอ่ะพี่ไม่รู้ว่าถึงหรือยังนะ ปั๊บโอเคครับพอเรากดแล้วมันจะมี quest ตัวนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะจริงๆเจ้าตัวนี้มันเกิดหลายจุดมากเลยนะมันเกิดได้หลายจุดมากๆนะครับผมเอาจริงๆนะมันเกิดได้ทั่วปัตตภีเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแต่ละจุดแล้วกันนะผมว่าจะเกิดตรงไหนแล้วพี่จะเจอจุดไหนบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวพี่พาไปดูนี่ครับผมตัวนี้นะนี่ชื่อเหมือนกันเลยเห็นไหม เดียนเดนะผมแหมชื่อน่ารักเชียวนะพี่อ่านถูกว่าไม่รู้นะเดียนเดนะผมแล้วก็สู้กับเขาครับผม พี่ยังไม่ได้เก็บ mastery หมัดเลย <laughs> นี่ผมแล้วก็ตีเลยนะผมตีไปเรื่อยๆนะผมตีแล้วก็รออีกสิบนาทีนะหลังจากที่เราตีหรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจนะผมล่วงไปแล้ว โอเคเราตีไปไปเรื่อยๆนะผมเออแล้วผมแล้วก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหดูความชำนาญขึ้นไม่เกรงใจใครนะผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีจุดอื่นๆด้วยนะในการตีนะครับผมโอเคแต่เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอไปตีเจ้า Elite ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพอตีใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะมาให้ดูทีแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการดึงดาบนะครับว่าต้องดึงอะไรยังไงบ้างครับมาครับน้องๆตอนนี้พี่ก็ตีมาจนถึงแบบยี่สิบเก้าตัวแล้วนะครับผมนี่นะเหลืออีกประมาณสิบนาทีนะครับผมตอนนี้ก็สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับผมมันจะเกิดนะตีหนึ่งยี่สิบสี่นะครับผมว่าพี่ตีมายี่สิบเก้าตัวแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะแต่ระหว่างที่พี่รอเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่า มันจะเกิดตรงไหนบ้างนะผมมันจะมีทั้งหมดเออประมาณหนึ่ง สอง สามมันจะมีหนึ่งเกาะเดี๋ยวนะสี่เกาะปะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจมันมีเกาะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในแต่ละเกาะแล้วกันว่ามันเกิดตรงไหนนะอันนี้คือที่พี่เจอนะที่พี่คิดว่าน่าจะใช่แหละ นะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูแต่ละจุดนะมาเริ่มกันที่เกาะที่แบบอยู่ใกล้ๆเราไปได้ง่ายๆก่อนเลยนะผมเกาะเต่าครับ เกาะเต่าคือที่ไปง่ายๆนะเริ่มเกาะแรกเพราะว่าพี่อยู่ปราสาทพอดีนะเดี๋ยวพาไปดูเกาะเต่าก่อนนะครับ มาครับตอนนี้เรามาเริ่มกันที่หน้าแมนชั่นเลยนะครับผมหน้าแมนชั่นเลยนะคือเกาะเต่าอ่ะที่พี่เจออ่ะมันจะอยู่แบบว่าจะบอกไงเดี๋ยว ก็คือเนี่ยส่วนใหญ่จะเจออยู่ประมาณสามจุดนี้ละมั้งสามจุดนะเท่าที่พี่เจอนะครับผมตอนแรกนะให้น้องออกมาจากเอ่อ แมนชั่นนะเดินมาทางเจ้าบอสเอ่อบอสคิงใช่ป่ะเฮ้ย เออไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้เนี่ยผู้ฆ่าเหยี่ยวแจ็คแจ็คขอโทษแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยวนะผมให้เราเดินมาตรงนี้นะครับผม เดินมาเลยนะครับผมเดินผ่านมาจนเจอเห็ดสีแดงข้างหน้านะครับผมให้เดินมาเรื่อยๆมันจะเกิดอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะที่เกาะนี้นะนี่อยู่ตรงนี้เลยนี่จุดหนึ่งนะครับผม โอเคหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเดินอ้อมหลังมาเดี๋ยวพาไปเลยปกติที่จะไล่หาจากแบบเนี้ย ให้เราเดินมาเรื่อยๆจนจะเจอแบบมีป้อมปราการอยู่หลังกำแพงให้เราโดดข้ามป้อมปราการนี้ครับไปนะผมเข้ามานะผม โอเคครับผมแล้วให้เราเดินทะลุมานะผมจนมาเจอเจ้าตัว quest นะครับผมเดินออกมาจากเนี่ยตรงที่เป็นกำแพงเนี่ยมาเจอ quest เอา quest อยู่ไหนวะ quest อยู่นี่ครับผมให้เรามองไปทางชิงช้าพี่เรียกว่าชิงช้าสวรรค์ละไอ้ที่มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะครับผมให้เราเดินลงมานะครับผมน้องๆเดินลงมานะจุดที่พี่สี่จุดมั้งที่เคยเจอจุดที่สองคือจะอยู่ตรงนี้เลยนะน้องๆเนี่ยจะยืนเด๋อๆอยู่แถวๆนี้แหละ นะครับผมจุดนี้นะที่เจอนะแล้วจุดต่อมานะผมอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมที่เจอแล้วคือจะอยู่บนนี้นะครับน้องๆบนนี้ละมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยบนบนเนี้ยเนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยเนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ยแหละเนี่ย ที่พี่เจอจุดต่อมาก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับผมเราเจอมาเรานับมากี่จุดแล้วสามจุดแล้วใช่ไหม และจุดที่พี่เจอต่อไปนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าใช่หรือเปล่านะ พี่ขอเปิดหาคลิปหนึ่งนะเอาแบบความเคยชินแล้วกันนะ เอ่อจะมีอีกจุดหนึ่งตรงไหนวะเดี๋ยวนะ ตรงนั้นน่ะน่ะตรงนั้นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะนี่นี่นี่ตรงข้างหน้านี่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  นะครับผมให้เราโดดขึ้นมาจากที่เราเจออุ๊ยเจอ อุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนขายอันนี้พอดีเลยพี่ขอแวะซื้อแป๊บนึงได้ไหมพันห้าป่ะ โอเคขอซื้อแป๊บนึงนะครับผม อุ๊ยเราซื้อได้สีอะไรมาน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวเราได้สีอะไรมาทุกคน โอ้สีชมพูโอเค แวะซื้อแวะซื้อซะด้วยโอเคหลังจากที่เราโดดมาจากบนนี้นะนี่ข้างล่างเนี่ยที่เราเจอเนี่ยเนี่ยที่เราเจอถ้าเราหาไม่เจอนะโดดขึ้นมานะผม นี่พี่จะบอกอีกทีนึงโดดขึ้นมาข้างบนนี้นะโดดขึ้นมาเลยโดดขึ้นมานะผม เออมาอยู่ตรงเนี้ยนะผมเราเนี่ยมองจากตรงนี้ไปจะเห็นเนี่ยพวกสับปะรดอยู่ <laughs> สับปะรด โอเคเราจะเห็นต้นไม้สองต้นนะนะผมให้เราโดดไปนะมันก็จะมีอยู่ตรงนั้นอีกจุดหนึ่งนะ น่าจะมีประมาณนี้นะจุดที่ ที่เอ่อเกาะเต่านะมีประมาณนี้นะครับผม เก็บกล่องก่อนโอเคมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะผม น่าจะหมดแล้วล่ะพี่ตกตกตรงไหนนะพี่ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีตรงนั้นอีกจุดหนึ่งปะนั่นนั่นน่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ พี่ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะตรงนั้นเดี๋ยวพี่โดดไปให้ดูโดดมาจากจุดนี้นะน้องๆโดดมาจากจุดนี้นะผม ไปเลยนี่โดดมานี่ เหมือนจะมีอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะที่เกาะเต่านะผมนี่นี่นี่ นะครับผมนี่นี่ เกาะเต่าอาจจะเป็นเกาะที่มันเกิดเยอะสุดและหายากสุดแล้วนะครับผมส่วนเกาะอื่นก็ไม่ยากแล้วนะฮะ นี่นะผม ก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังๆเนี่ยแหละมั้งเนี่ยบนนี้แหละมั้งพี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่เดินมาหาตรงนี้จนสุดเหมือนเคยเจออยู่แถวนี้อยู่อีกจุดหนึ่งเหมือนจะนะพี่ไม่แน่ใจ แต่ว่าที่เดินผ่านมาเจอแน่นอนเดินตามทางพี่พี่มาเนี่ยเจอแน่นอนนะผมถ้าเดินมาจนถึงเห็ดแดงตรงเนี้ยแล้วมาเจอแมนชั่นน่ะก็คือหมดแล้วนะครับผมเท่าที่พี่หามานะคือหมดแล้วนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวพี่จะพาไปหาเกาะต่อไปนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยครับมาตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะของโบอาแฮนค็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเกาะเอ่ออะไรนะคูจาป่ะของคูจานะผมเรามาอยู่ที่หน้าปราสาทนะเราจะเริ่มนับจากหน้าปราสาทนะเพราะว่าพี่อ่ะเข้ามาจากวาร์ปนะนะน้องๆโอเคจุดแรกที่พี่จะหาเลยนะครับผมคือจุดนี้ครับน้องๆให้เราเดินอ้อมมาข้างๆนี้นะออกจากกำแพงมาแล้วเดินมาเลี้ยวมานะผมมาเจอมอนมอนพวกเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยที่ชื่อว่าอะไรนะ ไอ้ Giant Islander เนี่ยให้เราเดินมาประมาณตรงต้นไม้ใหญ่นะตรงลำลำธารตรงนี้นะผมมันจะมีอยู่หนึ่งหนึ่งตัวนะมันจะมีโอกาสเกิดตรงนี้หนึ่งจุดนะครับผมโอเคไป จุดต่อไปที่พี่เจอนะผมให้เราเดินเดินมานะผมเก็บกล่องแป๊บโอเคให้เราเดินมานะผมเดินมาลงตามน้ำตกมาเลย นะผมลงตามน้ำตกมา ปึ๊บนี่นะผมให้เราเดินลงมานะผมเออไม่แน่ใจพี่พี่เอาลงมาทางขวาก็แล้วกันนะแต่พี่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีไหมเหมือนพี่ดูเหมือนเขาเคยบอกว่ามีนะจะมีตรงนี้จุดนึงนี่ตรงนี้จุดนึง นะครับผมอยู่ตรงนี้ประมาณจุดนึงนะนี่นี่แต่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยแถวๆนี้นะผมลงจากน้ำตกมานะแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งแน่ๆพี่เพิ่งเจอไปก่อนหน้านี้เลยครับ เดี๋ยวนะพี่พาโดดข้ามน้ำตกไปแล้วฝั่งนู้น ที่เจอแน่ๆนะ ก็คือจะมีอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้เหมือนจะมีสองสามจุดเลยแหละมั้งพี่ไม่แน่ใจนะผม ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะนี่นี่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะผมตรงนี้อีกจุดหนึ่ง และอีกจุดหนึ่งที่เจอประจำเลยนะผมตอนแรกข้างบนก็เจอบ่อยนะ อีกจุดหนึ่งที่เจอบ่อยมากๆและรอบเนี้ยที่ตีล่าสุดเนี่ยคือเจอบ่อยสุดแหละบ่อยบ่อยมากนะ ก็คือจุดนี้ครับเดินให้เราเออขออภัยเดินมาทำทางน้ำมาเรื่อยๆนะผมแล้วเราจะเจอ ที่มันเป็น quest เนี่ยที่มีหลังคาเห็นไหมที่มีข้างบนนะให้เราเดินมานะผมเดินเลาะมาเรื่อยๆนะผมเราจะเจอกล่องนี้อยู่หนึ่งกล่องใช่ไหมแล้วเจอโคนต้นไม้มันจะอยู่ตรงนี้ครับน้องๆอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าน้องๆคิดไม่ออกนะเดี๋ยวพี่จะขยายให้ดูนะมันจะอยู่ใต้เขาเออไอ้ต้นที่มันมี quest ตรงนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเยอะๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้บ่อยมากๆนะผมอีกจุดหนึ่งนะแต่ก็น่าจะประมาณนี้นะต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูจุดต่อไปว่าอยู่ตรงไหนครับไปกันเลยครับเอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าจะต้องไปเฮ้ยสามสองหนึ่งแต่เดี๋ยวพี่ไปหาเกาะต่อไปนะครับผมเกาะต่อไปนี่จะเป็นเกาะต้นไม้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับเกาะต้นไม้มีสองจุดเองนะผมไปเดี๋ยวพาไปดูครับมาครับเกาะต่อมาคือเกาะต้นไม้ใหญ่ๆนะน้องๆน่าจะมองเห็นกันชนะเกาะนี้จะมีอยู่สองจุดเท่านั้นนะครับผมที่เกิดนะชัวร์ๆและเคยเจอทั้งหมดสองจุดแล้วก็ไปดูมาเหมือนกันก็เกิดอยู่สองจุดนะครับผมก่อนอื่นให้เรามาทางขวากันเลยครับผม มาทางขวาเรื่อยๆเราจะเห็นอันนั้นนะเห็นไหมที่ cursor เมาส์พี่ชี้ไปเห็นปะ มีต้นไม้อยู่ข้างบนนะครับผมจุดนั้นคือจุดแรกนะเดี๋ยวพี่พาโดดขึ้นไปดูนะครับผม จึ๊บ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  เนี่ยครับผมจะเป็นจุดแรกนะที่จะอยู่นะมันจะเกิดอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ นี่นะครับผมจุดหนึ่งนะ เอ้า เกิดแล้วด้วยนะผมแต่พี่ยังไม่ได้รับ quest มานะนี่คือจุดแรกนะเดี๋ยวพี่จะยังไม่ตีนะเดี๋ยวพี่จะมาตีนะผมนี่คือจุดแรกนะผมที่เกิดนะนี่นี่ <laughs> มาเจอเลยแล้วผมเกิดแล้วนะแต่พี่ยังไม่ได้รับ quest เดี๋ยวพี่รับ quest ไม่ตีนะผมและจุดต่อไปนะผม ก็คือเดี๋ยวนะ จุดต่อไปนะผมก็คือกลมๆนั้นนะเดี๋ยวพี่พาไปดูครับนี่นี่กลมๆนั้น จึ๊บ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 นี่ครับผมตรงมาจากตรงนั้นนิดเดียวครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ครับนี่นี่ตรงนี้เลยนะนี่ตรงต้นไม้สองต้นนี้พอมันเกิดมามันจะมีกิ้งนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เกาะนี้นะต่อไปอีกเกาะหนึ่งนะผมสุดท้ายแล้วนะที่ที่เจอนะที่น่าจะมีเท่านี้แล้วนะครับผมไปก็คือเกาะแรกของเราเดี๋ยวพี่พาไปดูครับมาครับตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะแรกนะครับผมเกาะแรกของโลกสามนะคือเกาะเอ่ออะไรนะ ชื่อเกาะว่าเออเอาว่าเกาะแรกแล้วกันนะ <laughs> พี่จำชื่อเกาะไม่ได้นะครับผมก็จะอยู่จะมีอยู่สองจุดนะอยู่ใกล้ๆกันเลยหาง่ายมากนะครับผมตรงนี้นะครับผมเราจะเริ่มจากหน้าเกาะนะเดินไปข้างหลังเลยครับผมถ้าน้องๆเคยมาแล้วน้องๆจะรู้จักบอสสโตนเนาะคิดว่าน่าจะรู้จักแล้วล่ะกว่าจะได้ตีเดี๋ยวนะเดินมาข้างหลังเลยครับผมเดินทะลุมาเลยนะผมถ้าบอสสโตนจะเกิดอยู่ตรงนี้นะผมมันจะเกิดอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนี่อยู่ใกล้ๆบอสสโตนเลยนะผมจุดหนึ่งนะจุดนี้พี่ไม่เคยเจอนะแต่ว่าเขาบอกว่าตรงนี้จุดหนึ่งนะและอีกจุดหนึ่งครับผมให้ขึ้นไปนี่นี่บนเทาๆนี้ครับขึ้นไปเนี่ยผมโดดขึ้นมาจน ขึ้นมาเนินเนี่ยครับผมแล้วก็เดินไปนิดนึงมันจะมีเนี่ยร่องอยู่ตรงนี้จะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะผมที่เกิดตรงนี้พี่เคยเจอแล้วนะครับผมเจอประมาณ สองสาม ครั้งนะผมจากที่ตีสามสิบครั้งนะก็จะอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว Elite hunter ที่เกิดนะต้องบอกก่อนว่าที่เกิดนะที่พี่เจอนะค่อนข้างจะชัวร์แหละนะผมไปตามที่พี่บอกนะถ้าไม่เจอก็ไหลตามมาที่พี่บอกนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปตีเจ้า Elite hunter ตรงเกาะต้นไม้กันแล้วเดี๋ยวเราจะไปดึงดาบกันนะครับแต่ไปกันเลยครับมาครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงเกาะปราสาทไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารับ quest นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะก่อนที่จะไปตีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ที่ตีมายี่สิบเก้าตัวแล้วนะผมตัวสุดท้ายที่อยู่เกาะต้นไม้นะผมเราจะไปตีกันนะผมกดแน่นอนนะผมรับไปเลยนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปตีกันเลยนะครับผมมาครับตอนนี้พี่ก็เจอเจ้าอาร์เบรียนเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะตีตัวสุดท้ายนะเออเมื่อกี้พี่เจอกล้วยเกิดใต้ต้นไม้ด้วยแหละแต่พี่ยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะแต่เดี๋ยวตอนนี้พี่ตีเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดึงดาบกันนะครับกดฮาคิปุ๊บ ตีเอาฮาคิสเกตตีเลยนะครับผมตีนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้ดึงดาบกันแล้วนะหลังจากที่พี่บอกเลยว่าพี่ใช้เวลานานมากนะนี่ขนาดว่าสิบตัวนะเนี่ย ตีไปร่วมสามชั่วโมงนะหาด้วยอะไรด้วยนะผมรอเวลานะผมสลับกันไปนะผมตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหตอนนี้เราก็ดึงดาบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆทุกคนไปดึงดาบให้เห็นกับตาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไปเดี๋ยวไปดึงดาบกันเลยครับมาครับตอนนี้พี่ก็มาถึงเกาะคูจาแล้วนะครับผมตอนนี้พี่กำลังจะลงน้ำตกนะครับผมไปสู่ห้องลับนะครับผมที่ดึงดาบของเรานะครับเดี๋ยวพี่โดดลงไปก่อนเลยจุ๊บ เข้ามาเลยครับนี่ครับผมแต่ว่าทำไมมันไม่เปิดวะ ตุ้มอ๋อเราต้องระเบิดก่อนแหม ก็ว่าอยู่นะครับเราต้องระเบิดก่อนนะน้องๆโอเคครับมันก็จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เอ้ยเหมือนจะมี monster คุมด้วยนะเฮ้ยเราต้องแปลงร่างสู้ก่อนนะครับตอนนี้ อ๋อโอเคเราต้องมี monster คุมดาบนี้อยู่เราต้องจัดการ monster พวกนี้ให้หมดก่อนนะทุกคนเฮ้ยเอาซี่มาซี่มามาเอ้ยโอ้โหมันล้อมกันอย่างนี้เลยเหรอโอเคครับผมหลังจากที่เรา จัดการเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ มาถึงดาบนี้นะผมแล้วเราก็ทำยังไงอ่ะ กดกล้วยเหรอ กดอะไรดึงอ่ะ ดาบยังไม่หลุดออกเลยลองอีกทีซิอ๋อกดคลิกเหรอครับเอาอีกทีนึงได้เอาก็กดคลิกได้เลย เฮ้ยจัดการมันให้สักนิดนึงได้ไหม เอ้ย ปรากฏว่ามีคำสาปบนดาบ เฮ้ยยังไงต่อ ได้แล้วนะครับผมโอ้โหกดดึงหลายๆรอบนะน้องทุกคนอย่าอย่าเพิ่งใจแบบ อย่าเพิ่งแบบจัดก่อนอ๋อ ยามะนะครับผมดาบยามะขอโทษด้วยคือดาบยามะก็ดาบไม่รู้นะแต่มันคือดาบยามะไหนนะอยู่ไหนนะนี่นะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับผม พี่ได้มาแล้วผมดาบนี้เฮ้ยทุกคนดูท่าดาบดาบมันซี่จับดาบมันสุดเท่มาก โอ้โห โอ้โหดูดาบ คน ความพยายามของพี่พี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเรากลับไปปิดคลิปกันนะครับผมโอ้โหฟันโชว์นิดนึงดูดิ ไปเดี๋ยวเรากลับไปปิดคลิปกันที่ ประจำของเรานะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอกลับเดินทางกลับพร้อมกระดาบสุดเท่นี้ก่อนนะครับมาตอนนี้เราก็กลับมาสู่แมนชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามีผลไม้อะไรขายบ้างนะ ขอแวะดูแป๊บนึงนะเผื่อมีผลดีๆขายแต่ก็ไม่มีเงินซื้อหรอกดูเฉยๆกด love นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเรามาสุ่มผลก่อนนะครับผมตีมาจนสุ่มผลได้อีกรอบนึงนะ สุ่มผลแล้วเดี๋ยวไปปิดคลิปกันนะเผื่อจะได้ผลดีๆนิดนึงนะฮะ โอเคครับสุ่มไปครับ ซึบโอ้โห flame fruit อีกแล้วอะตีจนสลัดก็ได้ flame fruit แล้วก็ตีอันนี้ก็ได้ flame fruit นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็พาไปทำดาบเอ่อดาบอะไรนะเดี๋ยวมันชื่อดาบอะไรวะ <laughs> ลืมเลย ยามะนะครับผมดาบยามะนะก็โอ้โหเป็นดาบที่แบบสวยสดงดงามแต่ว่าก็ถือว่าได้มายากอยู่นะสำหรับคนไหนที่แบบว่าต้องมาไล่ตี elite ก็ถือว่าก็จะบอกว่าไงนะก็ให้น้องๆพยายามนิดนึงนะผมสำหรับใครที่ไม่มีห้อง วี ไอ พี เนาะก็ ไปรอเกิดแล้วก็แย่งกันตีกับคนอื่นนะพี่ก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟทั่วไปอ่ะคนเขาแย่งตีกันเยอะขนาดไหนนะผมแต่ว่าที่มีเซิร์ฟบีก็จะเป็นข้อได้เปรียบเนาะสำหรับการทำ quest แบบนี้นะก็คือเสกคนเดียวตีเองเรื่อยๆนะจนได้มาก็ถือว่านานพอควรนะอันนี้คือไล่จากตอนแรกคือยี่สิบตัวนะ มาอีกสิบตัวเนี่ยก็โอ้โหพี่ก็ใช้เวลาเป็นสามชั่วโมงเหมือนกันนะผมนี่นะครับผมเดี๋ยวไว้พี่ไปเก็บ mastery แล้วเอามาใช้ดีกว่าพี่ว่าดาบมันเท่มากนะครับผมโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะและจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันอย่างเร็วด่วนจริงนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าพี่จะทำอะไรนะครับสวัสดีครับปุ๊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 บ